สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้านรถเมล์แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารไทยอีสานซีฟู้ดทุกสูตรทุกเมนู คิดค้นโดยคุณเพนเจ้าของร้าน และเชฟผู้มีประสบการณ์ด้านอาหารไทยจีนมากว่า ยี่สิบห้า ปี ยิ่งได้วัตถุดิบที่คัดสรรเป็นพิเศษ ส่งแบบยังเป็นๆมาไว้ที่บ่อพักทั้งปลากระพง และกุ้งแม่น้ำจากฉะเชิงเทราปูนิ่มจากทะเลระนอง และผักที่ทางร้านเลือกใช้เป็นผักปลอดสารพิษโดยผักส่วนใหญ่ปลูกเองครับ แถมยังมีเครื่องดื่มสุขภาพไว้บริการลูกค้าด้วย ทำให้ตลอด สี่ ปี ลูกค้ายังคงเหนียวแน่น เอาละครับ ในวันนี้ร้านรถเมล์จะส่งเมนูใด มาต้อนรับแฟนๆรายการ และกูรูอาหารคุณหรีดและพิพันธ์เพื่อให้สมกับสโลแกนที่ว่า อร่อย สะอาด บรรยากาศสบาย ตกแต่งด้วยไม้เก่า ที่จะชวนให้คุณนึกถึงอดีตวันวานๆไม่รอช้า เราตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่ที่ร้านชื่อว่ารถเมล์วันนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้านคุณวันเพ็ญคงชม คุณเพ็ญขาสวัสดีค่ะ เอาละค่ะคุณเพ็ญของเราเลิศอะไรจ๊ะ
สลัดกุ้งทอดผลไม้นะคะ ก็คือเราจะเลือกผลไม้ที่ปลอดสารพิษ เผือกตะกร้านะคะ
ค่ะ
เราทำเองสดใหม่ทุกวันค่ะ น้ำซอสคือน้ำครีมสลัด เราปรุงเองค่ะ
เมนูที่สองของรถเมล์อะไรจ๊ะ
ปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะคะ เราคัดสรรตั้งแต่ปูนะคะ เป็นปูสด น้ำผงกะหรี่ของเราจะเป็นเนื้อครีม ซึ่งรสกลมกล่อมออกรสหวานนิดๆนะคะ
เมนูต่อไปอะไรจ๊ะ
กุ้งแม่น้ำนึ่งกระเทียมนะคะ ซึ่งจะเป็นกุ้งเป็นกุ้งสด เราจะนำมานึ่งที่ระยะเวลาพอเหมาะนะคะ ซึ่งทำให้กุ้งนิ่มค่ะ แล้วก็ได้รสชาติของความจัดจ้านก็คือมีกระเทียม มีพริก สิ่งที่เราจะแนะนำวันนี้ก็คือเย็นตาโฟหม้อไฟนะคะ ลูกชิ้นคือเป็นลูกชิ้นปลาหางเหลืองนะคะ
อื
ซึ่งเราทำเอง
ม ค่ะ
และน้ำซอสเราก็ปรุงเอง เป็นสูตรฉบับของที่ร้านรสชาติเข้มข้นค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายของเราอะไรจ๊ะ
เราห่วงใยสุขภาพของลูกค้าทุกท่าน คือน้ำจินจูฉ่ายที่นี่เราปลูกต้นจินจูฉ่ายเองค่ะ มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง และช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตนะคะ มาสกัดนะคะ แล้วก็คั้นให้ลูกค้าได้ดื่ม
ดังนั้นหรีดขอการันตีความอร่อยเริ่มกันตั้งแต่สลัดกุ้งทอดผลไม้เย็นตาโฟหม้อไฟให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านรถเมล์ตั้งอยู่ที่ถนนพระยาสุเรน มุ่งหน้าถนนเลียบคลองสองซอยเก้าตรงไปประมาณ ยี่สิบ เมตร ร้านอยู่ซ้ายมือติดกับถนน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูเช้าวันนี้ค่ะปลากระพงสามรสกับร้านรถเมล์ค่ะ ต้องคัดปลากระพงประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดนำลงไปทอดจนกระทั่งสุกกรอบนอกนุ่มในพักไว้ตอนนี้ทำน้ำสามรสตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปตามด้วยสับปะรดมะเขือเทศหอมหัวใหญ่พริกหยวกสามสีผัดไปกับน้ำซอสที่ปรุงรสโดยเฉพาะผัดทั้งหมดนี้ให้เข้ากันแล้วมาราดบนปลากระพงที่เราทอดกรอบนอกนุ่มในเราจะได้ปลากระพงสามรสที่อร่อยเลิศค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ